สวัสดีครับผมช่างทันนะวันนี้พบเจอกันอีกครั้งนะครับผม วันนี้มีพระมาขายนะครับผมงานพระ เป็นเอ่อพระจีนนะครับผมทรงของจีนนะครับไม่ใช่ทรงของไทยนะครับผม เป็นพระทรงจีน นะครับผม อ่าจะเป็นพระ ที่ใบตรงนะครับผมไม่มีการโกงขึ้นนะครับผม เนี่ยครับผมเป็นลักษณะแบบนี้ อ่าส่วนใหญ่จะพบในจีนยูนานและก็จีน ทาง ประเทศจีนจะใช้กันเยอะนะครับผมทรงนี้ ตัวนี้ใบยาวเจ็ดนิ้วนะครับผมถึงนี้นะครับผมแล้วก็สันหนาห้ามิลนะครับผมตีจากเหล็กแหนบนะครับผมใบกว้างสองนิ้วนะครับผมด้ามนี้ห้านิ้วนะครับผมความยาวด้ามบ้องนะครับผมต่อไม้ได้มีรูให้พร้อมนะครับผม ก็เดี๋ยวเรามาเทสการใช้งานดูนะครับผมว่ามันจะใช้งานดีหรือเปล่า มันใช้สำหรับเป็นพร้าขนาดสั้นนะครับผมต่อด้ามเล็กน้อยแล้วก็ใช้เข้าสวนเข้าไร่นะครับผมฟันต้นไม้ต้นอะไรได้นะครับผมเดี๋ยวมาเทสดูหลังจากเรา อบชุบมานะครับผมเหล็กแหนบนะครับผมอบชุบสารหน่วงเวลา เดี๋ยวเรามาเทสกับ ตาไผ่ ไผ่ตรง นะครับผม ไผ่ที่แข็งที่สุดนะครับผมเท่าที่หาได้ เดี๋ยวลองเทสดูนะครับว่ามันจะ มีค่าความแข็งที่ดีหรือเปล่า เนี่ยครับผม นี่คือตาไผ่นะครับ เนี่ย เนี่ยคือตาไผ่นะครับเนี่ย แข็งเลยแล้วเนี่ย คือแดงชนิดที่ว่า เนี่ยครับผม แข็งจนแดงแบบนี้เลยนะ แดงพอใช้งานนะครับผมเดี๋ยวลองดูนะครับผมมันจะ ยุบหรือยังไงเราคืนไฟมาแล้วอบชุบมาบีบเกณฑ์มาเสร็จเรียบร้อยเดี๋ยวลองดูเลยนะครับผม เนี่ยครับผมแล้วก็ตานี้ต่อ ก็ทดสอบตามการใช้งานนะครับผม นี่ครับผมอีกตาหนึ่ง รอยตัดก็เป็นรอยที่คม นะครับผมฟังเสียง ก็โอเคนะครับ เดี๋ยวลองดูตาเล็กๆตาอยู่มันไม่ค่อยมีตาใหญ่ ก็ฟันได้อยู่นะครับผม แต่ เข้าไปในข้างในหน่อย เนี่ยครับผมใช้ถางพงไพรแบบเนี้ย ยันชงยันเชือกนะครับผมได้เลย ใช้เปิดทางอะดีครับผมพลาแบบเนี้ย น้ำหนักไม่มากนะครับผมแต่ว่าผมยังไม่ได้ชั่งนะ ท่านใดสนใจเดี๋ยวค่อยทักเข้ามานะครับผมตาพงตาไผ่นี่ก็แบบนี้ก็ไม่ต้องกลัวซัดไปเลย นี่คืนไฟมาแล้วไม่แตกนะ เนี่ยครับผม รอยตัด เป็นรอยตัดแบบคมเลยแหละครับผมเดี๋ยวลอง เทสฟัน ต้นนี้ดูต้นนี้ก็แข็งซะจนเป็นไคลน้ำหมดแล้วนะครับผม เดี๋ยวลองลองเทสฟันดูว่ามันจะกินไม้เป็นยังไง เนี่ยครับผม กินเข้าไปแบบนี้เลยนะ เพราะว่าใบมันค่อนข้างจะแข็งแรงนะครับผม เนี่ยกินเข้าไปไม่ลื่นเลย ฟัน นี่ครับ มันข้อดีของพร้าจีนคือ มันไม่เหมือนพร้าไทยนะพร้าไทยมันจะเป็นคล้ายๆพระจันทร์เสี้ยวอะครับผมจะเป็นในลักษณะแบบว่า คอนี่จะยกขึ้นนะครับผมคอนี่จะยกขึ้นแล้วก็โกงมาแบบนี้นะครับผมมันเลยฟันไม้แบบนี้ครับผมมันฟันยาก คือพอฟันปุ๊บมารอยแผลมันเข้าแบบไม่จำแบบนี้นะครับผมแต่ถ้าพร้าจีนน่ะ มันใบตรงนะครับผมใบตรงพอมันใบตรงปุ๊บมันก็จะเหมือนกับคมมีดนะครับผมเนี่ยเวลาเราฟันอ่ะเนี่ยมันจะไม่เด้งนะครับผมเห็นไหม มันจะไม่เด้งนี่ข้อดีของมันนะเวลาเขาใช้โค่นไม้ไผ่เพราะประเทศจีนไม้ไผ่เยอะ นี่คือคุณสมบัติอย่างหนึ่งของมันนะครับผมเนี่ยครับผมเห็นไหม เวลาฟันมันจะไม่มันจะไม่สะท้านนะ แต่พร้าไทยมันใช้สำหรับสำหรับถางป่าแบบนี้นะเนี่ยถางป่าแบบป่าเล็กๆแบบเนี้ยนะครับผมเนี่ยต้นไม้เล็กๆแบบนี้เพราะว่ามันโค้งนะครับผมมันโค้งมันจะมันจะแอนรับแต่ว่าพร้าจีนเนี่ยมันจะใช้สำหรับการโค่นต้นไผ่เลยต้นไผ่ต้นไม้ใหญ่ๆนะครับผม เนี่ย เห็นไหม เวลาควันเนี่ยมันจะไม่กระสะท้านนะครับผมมันจะไม่เหมือนพร้าไทยนะ พร้าไทยมันโค้งอ่ะ เนี่ยครับผมควันแบบนี้เลย นี่ไม่ใช่ไม้อ่อนมันเป็นไม้ไผ่ตรงนะ มันเป็นไม้สดก็จริงนะพี่นะ แต่มันเป็นไม้ที่แก่แล้วหลายปีแล้ว นี่ก็ไม่ต่ำกว่าสิบห้าปีนะไม้ไผ่ท่อนนี้ เนี่ยครับผม อ่าเสร็จเรียบร้อย ดูเนื้อไม้กัน เนี่ยครับผม ผมทดสอบกับมีดหลายๆเล่มผมก็ทดสอบกับไม้ไผ่ตรงเนี่ยครับผมแข็งนะนี่ดูเนื้อสิครับ แดงแบบชนิดเฉียบเลยแหละครับผมเขาใช้ทำเสา ร้านซุ้มนะครับผมที่ใช้ในร้านอาหารเนี่ยครับผมเหนียวแข็ง รอยตัด คมมากนะครับผมไม่มียุ่ยเลย คมมากๆรอยแผล แผลที่คม โอเคครับผม ก็ จะฝากไว้เท่านี้นะครับผมเพราะว่า ฝากไว้ด้วยนะครับผมท่านใดสนใจก็ทัก เฟซบุ๊ก ช่างทันมีดไทยนะครับผม ตามที่อยู่เดิมนะครับผมทักมาถามดูครับผมตัวนี้ราคา จะปล่อยที่หกร้อยเจ็ดสิบบาทนะครับผมรวมส่งนะครับผม มีดคุณภาพนะครับผมมีเล่มเดียวนะครับผม